เปิดเกมมาอยู่ทนบนที่ทำให้เป็นรู้สึกแม่งทำไม่เหม็นถึงบ้านนี้แม่งแวนแล้วนี่ตัวเอง อุ้ยเดี๋ยวนะ แวนกับเปิดแก๊กไปบนแล้วโอ้พยายามนี่ก็ไปได้อีกนะเนี่ย แล้วกูจะทำยังไงดีนะทีนี้กูแม่งต้องไปดีไหมแล้วแม่งก็เอาไปได้นี่กูจัดการเฮ้ยแม่งเสร็จกู ถึงจะเสร็จยังไงก็ยังจัดการไม่ได้อยู่ดีแล้วถ้ากูไม่นี่ไม่ได้
Ugh, that stain is never gonna come out.
นี่แม่งก็เจอกันแบบ มึงอาจจะถูกเวลากูเลยมึงอย่าไปทำอะไรนี่ไอ้สัตว์นี่ก็ยังเดินมาสูงเวลานี่อยู่นี่แหละ แล้วแม่งก็ถูกยิงฟรีด้วยการที่เรานี่มาได้ถึงจะยิงฟรีมากเท่าไหร่แต่มันก็ยิ่งเราไม่ได้ก็ยิ่งยาก แต่ฟาร์มแวนก็ยิ่งยากทำไมมึงเป็นอย่างนี้ฮะแม่งเก๊กอีกแล้ว แม่ฟาร์มก็ยากแท้ถึงแม้มึงไม่เจอนี่ก็ไม่ได้แล้วแม่งมาตายาแม่งก็ยังฟาร์มไปเสร็จ โอ้เด็กฟาร์มแล้วแล้วมันก็ดีไปได้ แล้วมันก็ดีไปได้เฮ้ย พอดูเขาดูมันจะดีไปแล้วพอมาดูอ้าวมันก็ดีไปได้โหนี่มันหนีไปได้ไม่ยุติธรรมเลย จังหวะนี้ไม่นี่ก็ไม่ได้แต่ทำให้เดี๋ยวโดนแบนได้อีก ถึงตอนนี้แก๊ก กับนาตายาไม่มาแล้วโอ้
That stain is never gonna come out.
ตามกูมาอีกแล้วโอ้โหแล้วกูจะไปถูกทางไหมเนี่ยไปทางไหนดี ช่วยด้วยกูจะโดนจับแล้วช่วยด้วยโอ้โหโดนจับเร็วไอ้แต่เอ้ยแล้วตรงนี้มันก็โดนนาตายาลงตัด จังหวะนี้ แม่งเอ็นหลอกเจอนี่ก็เลยถึงไม่หยุดยังไงมูราดแม่งก็ยังมาเถิม ถึงตอนนี้แม่งยังนี่ก็ได้โดนนี่ก็แล้วกันถึงตอนนี้แม่งพยายามนอนนิ่ง เพราะยังไงมึงแม่งก็ยังเสียใจพยายามอย่าเสียใจทีหลังนะเพราะยังไงมึงแม่งก็ยังหัวร้อนไหนที่ไม่ต้องร้อนไอ้สัตว์ถึงยังไงก็ไม่
Your team has destroyed a tower.
แม่ถึงแม้ว่ามึงแม่งจะเอาฟรีแต่ยังไงมึงก็เอากูไม่ได้ แต่ไม่ยังไงเถอะแม่งโคตรช็อก
I was promised a rail.
มึงจะช็อกไปไหนแม่มึงจะได้ไม่ดีซะอีก ถึงมึงแม่งจะได้เอาแต่หัวแค่ไหนแต่แม่งก็ยังต้องโดนฆ่าแม่งกูฆ่าไปได้กูเองก็ฆ่าไปได้ เรียกกูอย่างนี้แม่ง อย่างน้อยแล้วกูก็ฆ่ามูราได้แล้วก็ไม่ฟรีมูราแม่งโคตรจะแบบ
Been defeated. You have defeated an enemy.
ว่าแล้วมูราโคตรสมน้ำหน้าเลยแม่ก็โคตรเดินแปลกๆกับตัวนี้ แม่งยังไงนี่ก็ไม่ได้อยู่
I see dead demons.
แม่ได้เงินเยียวยานี่กูแม่ยังไม่ได้มาอีกแม่ก็ไปนี่ก็ไม่ได้โดนน้ำมันอีก โอ้ขอเงินเยียวยาหน่อยได้ไหมมูราดและเอ็นหลอก ขอเงินเยียวยา 5,000 แล้วมันก็ไม่ต้องฆ่ากู เฮ้ย เยโซที่มันอยู่เลยนี่ซะเองมึงก็รู้วิธีด้วยนะว่าเงินมึงก็ต้องโดนนี่ไหนก็ได้ แม่งว่ากันเถอะแม่งสาบางคนนี่กูจริงๆนะ ถึงแม้กับตั้งจังหวะนี้มาได้แต่นี่ คือมาจากไฟโลกครั้งใหญ่เมื่อการเล่นยากง่ายตั้งจากเพื่อนแว้นและเพื่อนแก๊กเลยแม่งก็ไปแตกต่างกัน แก๊กเพื่อนแว้นก็ไปแตกต่างกันยังก็เด็กเพื่อนแว้นก็เลยนอนไม่ได้ถึงกีฬาพยายามจะแตกต่างแค่ไหนแต่แม่พยายามไม่ยอมสู้ ว่าถึงจะไปยอมสู้อย่างเงี้ยเถอะแม่งยังนี่ก็ช่าง ไม่อย่างเงี้ยก็เถอะแม่งคนเหลวตรงนี้กูเจอไอ้หลอกมาอย่างเงี้ยไอ้หลอกกันนะแต่ยาไม่โคตรจะได้เมียเลยที่ชัด แม่ถึงแม่แหละมีน้ำส้มแล้วกินน้ำแดงมีน้ำแดงแล้วกินน้ำส้ม
Ultimate.
ไม่รู้แหละแล้วกูจะมายังไงโอ้โหไม่ทับกูอีกทีเอาไม่โดนระยะตาย
You have been defeated.
จังหวะนี้ไม่มียอมก็ไม่ได้ถึงตอนนี้แม่งแผนที่อะไรแบบนี้ก็ได้อีก
On my way.
ทีมพยายามแล้วแต่ยังก็เถอะยังไม่พ้น ถึงจะยังไม่พ้นมาถอยแต่มึงแม่งก็โดนกูฆ่าตายเออเฮ้ย แล้วกูแม่งแจ็คก็โดนกูแล้วกูก็โดนไอ้หลอกฆ่าตาย
You have
ไม่ได้แต่อีกถึงแม่พยายามเลยก็ไม่ได้โดนมุมมาได้ถึงโดนก็จะไปแล้วเหอะ
Your team has destroyed a tower.
แม่ก็โดนเราไม่ยอม ถึงแม้นาตายาแม่งจะฆ่ากูแต่แม่งฆ่ากูไม่ลงถึงแม่ก็โดนแล้วก็ไม่ได้ถึงก็ว่านะ นออีตีเลยเอาเลยนะ จังหวะนี้แม่งพยายามไม่ยอมเพราะยังไงแม่งนาตายาก็ต้องจบกำจัดไปซะ แล้วอะไรกูกระโดดไปกัน
Bloodbath.
ถึงยังไงแม่งพยายามแก้นี่ก็ได้ถึงพยายามจะหนีมาต่ำๆแล้วแม่งเกือบแตกแม่งพยายามแม่งกันละแม่งว่าอะไรไอ้สวะเอ้ย
An ally has been defeated.
ถึงแม้ พยายามนี่ไม่ได้อีกก็กูฆ่ากูพยายามจะฆ่าแหวนฆ่าแหวนก็ไม่ได้
Enemy kill.
เฮ้ยย้อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยกูโดนมูลาดลุมตายอีก จังหวะนี้ในแผนที่แทบพยายามจะช็อกมันโคตรช็อกมากที่กูแม่งพยายามที่นี่ก็ไม่ได้ แล้วกูแม่งเกือบโดนทุกคนตามมาแล้วแล้วกูแม่งเอาได้อะไรกู มูลาดไป
You have defeated an enemy.
อ่ะเกือบแต่ผิดแม่แล้วกูไม่ได้จะโดนอีกจะแม่เราทำอะไรไม่ได้ถึงเราไม่ก็ตามถึงแม่งยังมาโดนแล้วแม่งก็ใช้สะเบือบตาย
You have been triple kill.
อ้าวกูเพลงอะไรวะเนี่ย ถึงจังหวะนี้พยายามไม่ได้อีกแล้วกูแม่งยังโดนแวนลุม
You have been defeated.
ถึงตอนนี้พยายามแม่งอะไรก็ไม่ได้ถึงอะไรก็ยากถึงจะยุ่งยากมากเท่าไหร่แต่มึงแม่งก็ยังโคตรกากอยู่ดีไอ้หมูล่ะ ถึงมึงพยายามจะฟาร์มกูแต่มึงก็ฟาร์มกูไม่โดนเพราะยังไงกูแม่งก็ยังเป็นคนเก่ง
I see dead demons.
เพราะถึงกูจะเก่งแค่ไหนมึงแม่งก็ยังพยายามนี่ก็ไม่ได้
An enemy has been
ถึงแม้พยายามนี่ก็ไม่ได้กูก็เก็บไม่ได้ โอ้เกือบตายแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ไม่งั้นนี่ก็ไม่ได้มาเป็นดีๆถึงแม้พยายามจะสวยแต่มันมาสวยก็ไม่ได้ เพราะถึงพยายามจะฟรีแต่แม่งก็ยังพยายามนี่ไม่
Van Helsing in the 22nd century.
โดน เอาไม่ว่ายังไงแม่งแก๊กพยายามแม่งจะสู้แม่งก็ยังสู้ไม่ได้ เพราะมึงจะมีฟูไม่ได้มากเท่าไหร่มึงก็ยังสู้กูไม่ได้หรอก มีแวนกับแก๊กซะด้วย จะเอาเหรอแม่งกูไปกูปล่อยกูไปให้ไอ้หลอกนี้ไม่ได้ก็เพราะนั่นเดี๋ยวอะ แม่งกูก็โดนฆ่าตายไปซะแล้วแล้วกูแม่งก็โดน <laughs> โดนมาแม่งมูล่าโดนลุม
Executed.
ถึงตอนนี้แม่งพยายามไม่ได้ซะอีก แล้ว กูแม่งเอาไปจริง
Your tower has been destroyed.
กูแม่งทำอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวเรามานี่ได้อีก ถึงกับตอนนี้เลยไม่กูได้กูมาเป็นแบบช็อก โหแม่งยังไม่พออีกโอ้โหมึงมาเป็นขันมาเป็นตุบสะบัดนี่โคตรสวะเลยว่ะถึงพยายามแม่งจะช็อกฟรีๆถึงแม่งก็นี่ก็ไม่ได้ถึงแม่งยังจะไปดมมาเลยลมอีก มึงไม่อยู่มาเลเซียที่ไหนมึงแม่งก็ยังลงมาอีก การอยู่ในมาเลเซียแทบจะอยู่นี่ไม่ได้ถึงแม่งจะโดนมาได้ แต่ตอนนี้ที่แพ้ตัว21ก็บอกเลยนะครับว่าเกมนั้นทำอะไรก็ได้เพราะยิ่งเป็นเรื่องของกูมันก็เรื่องของมึงไงเหี้ยประมาณนั้นน่ะ การที่เขาเหนื่อยทั้งแม่งกูว่าแหละไม่พยายามรวมแล้วถึงยังไม่ถอยแล้วก็ไม่ถอยก็ไม่ทำเพื่อต่อไป ใช้อย่างสามัคคีแต่ตอนนี้พยายามที่สุดก็ได้ไม่ได้
You have defeated an enemy.
และจิตนั้นก็ชนะ